ไอ้เหี้ยพวกกูมาปั่นไฟทีไรนะไอ้ซ่อนตีน
ได้ปั่นไฟแล้วเพื่อน นี่ไงเสร็จเครื่องหนึ่งพอดีเลยไอ้มันกูอยู่ลงจอดม้าเพราะกูจะไปฮิวมึงนี่
ผีมา
เฮ้ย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 ผีมา ไอ้มอน <laughs> ขอโทษกูมองไม่เห็นจริงกูมองไม่เห็นจริงกูน่าจะโดนว่ะกูน่าจะโดนว่ะ
เดี๋ยว
กูน่าจะโดนว่ะกูน่าจะโดนว่ะกูน่า เฮ้ยปัดพ่อไงเหี้ย
อุ้ยมาเร็วจัด
ไม่มีใครหลุดกันไงแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยพวกกูมาปั่นไฟทีไรนะไอ้ซ่อนตีน
ได้ปั่นไฟแล้วเพื่อน นี่ไงเสร็จเครื่องหนึ่งพอดีเลย ไอ้มอนมันไล่มึงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทางตันหมดเลยวะในเนี้ย ไปไหนไม่ได้เลยกู
ไม่เอามองไม้มาเพื่อน
มาปั่นไฟ กูไม่ได้มาไหนเพ
เออเอาแล้วทำไมโดนกู มาละเพื่อน ไอ้มันกูอยู่ลงจอดม้า เพราะกูจะไปฮิวมึง มาฮิวนี่มา นี่
ผีมา
เฮ้ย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 ผีมา เออหม่อนหนีเลยให้ไป โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยไม้ยาว
เจอหน้าล็อบบี้เพื่อนเอามาปั้นนะแต่โดนไล่
มีมองไม้ ไม่เห็นไม้ มันเห็นมึงนะต้น เดินไปแล้ว สวยเดินกลับมาแล้ว เดินวนไปหามึงละ เดินกลับมาแล้ว รอด เดินกลับมาแล้ว เดินกลับไปทางนู้น ตามมึง กลับไปที่เลย เดินกลับมาที่เพื่อน ไม่เห็นแล้วมีวอลเฮด
เฮ้ย
เห็น โอ้ยผิดทางว่ะ ที่โดนเลย
ไอ้เหี้ยเท็ดมันจะเอาไอ้นั่นทำไมอ่ะมันจะแอนิเมชันหลุดตะขอทำไมเมื่อกี้
อันเลยลุง
เฮ้ยเมกไอ้เหี้ยมึงล่อมาหากูเหรอ
อยู่กับแม่
เห็นละ
อยู่กับมึง
ไอ้เมกไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยมาหากูเฉยเลย
เฮียเม็กมองหลังว่ะเหลือจะเชื่อ
บอทอ่ะเพื่อน
กลับมาเครื่องเดิม แล้วมันนั่งย่อเฉยๆอยู่ทำไม
ผีอยู่ใกล้ๆแล้วอ่ะแบบว่า ถ้าปั่นผีได้ยินอะไรเงี้ย
เออมันเห็นไหมไอ้เฮียแม่งบอทอัจฉริยะเอาดูโดนบอทหลอกโอ้ยเหลือเชื่อ
<laughs> มันให้กูมารักษาด้วยว่ะ เมก <laughs> ไอ้เวกไอ้ชิบหาย
เออสวย
อุ้ยเชี่ยโดนเฉย เฮ้ย
อ่า
มันแขวนกูก่อนเนี่ย
ไอ้เฮียฉลาดนะแต่กูเราจะบอกเลยว่าถ้ามันอุ้มเบคนะมึง
มันจะแขวนกูก่อนมา
เคยบอกเจอหลุมไหม
เซ็งไอ้เหี้ย
โดดดิกระโดดดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
โดดเลยโดดเลย หลุด
โอ้ ไม่หลุด โอ้ยเหี้ยเพิ่งได้ใช้ไอ้สัตว์
โอ้ยเดเลดอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีเสียงด้วย
ไม่มีเสียงกระดิ่งด้วย
ผ่านแล้ววะ
โอ้ย
เออ
เฟิง โอ้เฟิงมั่งไม่รับให้กูด้วยไอ้เหี้ย ขนาดตัวเองมีรนทานนั่นน่ะไอ้สัตว์ อย่างเหี้ยเลย
เฮ้ยรีบ รีบปลดล็อกไอ้เหี้ย โอ้ยระเบิดแรงจัด
ป่วยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย หนีไปซ้ายไอ้สัตว์
น้องหนน้องหน
มันตามกูอยู่ดีไอ้เหี้ยน้องหนเนี่ย แล้วกูวิ่งจูไง
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟอะไรวะ
แล้วกูวิ่งจูไงไอ้เหี้ย
เทมบอกสิ
โอ้ย หลมแล้วกูหลมแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ไล่มึงเหรอ
ขาแมงมุมมันหักจากเครื่องเรียกว่าผีตกใจ เราไปรับกัน
ไปไหนแล้วไม่รู้มันออกซ้ายกูไปเมื่อกี้ ไอ้มอน <laughs> กูขอโทษ
เดี๋ยว
กูมองไม่เห็นจริงกูมองไม่เห็นจริง ไอ้มอนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างซ้ายมึงไป
เออตอน
หาลีออนไปหาลีออน กูน่าจะโดนว่ะกูน่าจะโดนว่ะ กูน่าจะโดนว่ะกูน่าจะโดนว่ะกูน่า <laughs> ไอ้มอนมันไม่ตีกูไอ้มอนมันไม่ตีกู
ไอ้เหี้ยแถวนี้มีเสาวะ
มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ย
วิ่งไปหน้าประตูเลยวิ่งไปหน้าประตูเลย ไอ้เหี้ยลีออนเขาไปเปิดอีกบานหนึ่งเฉยเลย
โอ้ยเฉยมึงขาดไปมึงขาดไปขาดไปขาดไป ขาดไปประตูขาดไปประตู
นะแถวนี้ไม่มีเสาเฮ้ยกูรู้
มี เสาข้างหลังเมตรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นหรอก
มีม้าเหรอ
ไอ้เหี้ยจะหลุดแล้ว ลีออนแม่งไม่มีเปิดอีกตัว
ไม่ลีออนมันมีแฟดมันมีแฟด เฮ้ยแฟดพ่อไงเหี้ย แม่งมี smoke ไอ้สัตว์กูนึกว่ามี
เฮ้ย
flashbang โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่า flashbang ในมือมันอะ แต่แย่ตายเลย
วิ่งมาวิ่งมากลางมากไม่อยากเห็น
ไอ้มันวิ่งมาปุ๊บแม่งลมควันพวกกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟอะไร
หลมแล้ว